ที่ประเทศอเมริกา มีเมืองเมืองหนึ่งนะชื่อฟิลาเดลเฟีย เป็นเมืองใหญ่มากนะ เมืองนั้นเนี่ยมี พื้นที่รกร้างเนี่ยเต็มไปด้วยกองขยะนี่ หลายร้อยอาจจะเป็นนับพันแห่งนะ ไม่กี่ปีมานี้เนี่ยเขา มีการ ปรับปรุงนะ เขาก็เลือกพื้นที่ ที่รกร้างมีขยะเนี่ยประมาณสักห้าร้อยห้าสิบแห่งเนี่ย แล้วแบ่งเป็นสามกลุ่มนะ กลุ่มแรกก็ปรับปรุงให้เป็นพื้นที่สีเขียวมีต้นไม้มีสวน กลุ่มที่สองเนี่ยก็ รื้อเอาขยะออก แล้วก็ทำให้มัน สะอาดสะอ้านแต่ว่าก็ไม่ได้ ปลูกต้นไม้ หรือทำให้เป็นพื้นที่สีเขียว กลุ่มที่สามเนี่ย ก็ไปทิ้งไว้เหมือนเดิม นะ ผ่านไปสิบแปดเดือน เขาก็พบว่า คนที่อยู่ รอบๆพื้นที่ กลุ่มแรกเนี่ยซึ่งเขา ปรับปรุงให้เป็นพื้นที่สีเขียว บอกว่าคนเนี่ยมีอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็ จำนวนคนที่ซึมเศร้านี่ก็ลดลงนะ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำอะไรมากนะนอกจากว่า ทำให้พื้นที่ที่มัน รกร้างขยะ สกปรกนี่ ไม่ใช่แค่ สะอาดสะอ้านนะแต่ว่ามีต้นไม้มีพื้นที่สีเขียว มีสวน นะ คนก็รู้สึก สุขภาพจิตก็ดีขึ้นเลย เดี๋ยวนี้คนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะนะแต่ว่า เพียงแค่ ให้คนได้ เห็น ต้นไม้เห็น ดอกไม้เห็น สวนอาจจะเป็นป่าย่อมๆเนี่ย มันก็ช่วยบรรเทานะ โรคซึมเศร้าไปได้ เดี๋ยวนี้เนี่ยในหลายประเทศนะอย่างเช่นในสกอตแลนด์เนี่ย หมอเนี่ย รักษาคนที่เป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้า ด้วยการให้ใบสั่งยา ที่ไม่เหมือนใครนะ ไม่ได้ให้ยานะแต่ว่าให้ไปสัมผัสกับธรรมชาติ ให้เขาหาธรรมชาติ แล้วก็บอกนะว่าจะให้เขาหาธรรมชาติในกี่ชั่วโมง นะ ว่ามันก็ช่วยคนได้เยอะนะเพราะว่า ต้นไม้ธรรมชาตินี่มัน มันเยียวยาจิตใจได้ มันเติมความมีชีวิตชีวานะให้กับจิตใจของผู้คน และที่จริงไม่ใช่เพราะการเยียวยาจิตใจนะ มันยังช่วย ป้องกัน โรคบางโรคได้นะ โดยเฉพาะโรคที่เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะเนี่ย อย่างเช่นใน ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย เขาพบว่าคนที่อยู่ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร รอบพื้นที่สีเขียวเนี่ย หลายโรคนี่จะเป็นน้อยลงนะ โดยเฉพาะโรคที่เป็นกันเยอะนะในหมู่ผู้คนสมัยนี้โดยเฉพาะในเมือง โรคหัวใจโรคเบาหวาน โรคความดันโรคไมเกรนโรคหืดนะ รวมทั้งโรคซึมเศร้าด้วย โรคทั้งกายโรคทั้งใจเนี่ย นะหัวใจเบาหวานเนี่ยนะ โรคหืดเนี่ย มันลดลงเลยนะ เพียงแค่ อยู่ในรัศมี หนึ่งกิโลเมตรรอบพื้นที่สีเขียว ยังไม่ต้องทำอะไรนะ ยังไม่ต้องไปวิ่ง ออกกำลังกายนะแค่ พาตัวไปอยู่ใน พื้นที่รอบๆนะ สวนสาธารณะ นะ สุขภาพกาย มันก็ดีขึ้นเลยนะเช่นเดียวกับสุขภาพจิต เดี๋ยวนี้มันก็มีการ ศึกษาแล้วก็ค้นพบนะว่า ธรรมชาติพื้นที่สีเขียวนี่มัน มีผลดีต่อสุขภาพจริงๆนะ ไม่ใช่แค่อากาศบริสุทธิ์น้ำสะอาด แต่ว่าการที่มี ต้นไม้ มีสวน นะ ไม่ต้องถึงกับเป็นป่าก็ได้ สวนกลางเมืองเนี่ย สวนสาธารณะนี่ ว่ามันช่วย ป้องกันโรคแล้วก็บำรุงสุขภาพของคนได้มาก แล้วก็อาจจะเรียกว่า รักษาชีวิตของผู้คนได้นะ โดยเฉพาะคนที่เปราะบางเช่นคนแก่เนี่ย อย่างเช่นในอเมริกานี่ก็เพราะว่าเนี่ย เมืองสามสิบห้าเมืองใหญ่นะที่ มีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นเนี่ย ไม่ต้องถึงกับเป็นป่านะแค่ปลูกต้นไม้ริมถนน แล้วก็มีสวนสาธารณะ แล้วก็เพิ่มต้นไม้ให้มากขึ้นนะ บอกว่ามันช่วย ป้องกันไม่ให้คนแก่เนี่ย ตายเนี่ย ถึง สามหมื่น เกือบ สี่หมื่น คนนะในรอบ ยี่สิบ ปี หรือผู้อย่างนึงคือว่ามันช่วยยืดอายุของคนแก่ แทนที่จะตายด้วยโรคสารพัดอย่างที่ว่ามาเนี่ย ไอ้โรคพวกนี้ก็บรรเทาเบาบางลง ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะก็เป็นเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันช่วย กรองมลพิษได้นะ ใบของมันเนี่ย ช่วยสกัดมลพิษนะ แล้วก็ช่วยเติมออกซิเจนให้กับ บรรยากาศ นะออกซิเจนนี่ก็สำคัญต่อชีวิตผู้คน ช่วยกรองเสียงดัง แล้วก็ มันทำให้เกิดบรรยากาศที่ สบายใจชวนให้สบายใจแล้วก็หลายคนก็เห็นต้นไม้เยอะก็ออกกำลังกาย เพียงแค่เดินเล่นในสวนเนี่ยนะมันก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้ว โดยเฉพาะคนแก่ รวมทั้งการทำกิจกรรมร่วมกัน แทนที่จะเก็บตัวอยู่ในห้อง ดูโทรทัศน์เล่นโทรศัพท์มือถือก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน นะคนแก่ถ้าเป็นเมืองไทยเราก็เล่นจี้กงนะ หรือว่าออกกำลังกายกันแบบเบาๆถ้าเป็นเมืองนอกก็อาจจะมีปิกนิกอะไรกันเนี่ยมันก็ดีขึ้น นะ เรียกว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยกับสุขภาพคนแก่นี่มัน มันเกื้อกูลกันมากนะตอนหนุ่มๆอาจจะไม่รู้สึกนะแต่พอแก่นี่ มันจะไวมากเลยนะต่อ ธรรมชาติ ถ้าเป็นพื้นที่สีเขียวก็ทำให้ สุขภาพดีขึ้น นะ และที่จริงเนี่ย ไม่ใช่แค่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะ ถ้าว่าได้ลงมือปลูกต้นไม้เองเนี่ยหรือว่าดูแลต้นไม้นี่โอ้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย อย่างมันมีบ้านพักคนชรานะในอเมริกาเนี่ย ก็อยู่กันเป็นร้อยนะ มีคราวหนึ่งเขาก็มีการมอบต้นไม้ ให้กับคนชราทุกคนเลย แต่ว่าแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มแรกนี่ มีเจ้าหน้าที่บ้านพักคนชราคอยรดน้ำให้ทุกวันทุกวัน ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยนะ ก็จะมีการบรรยายว่าเนี่ย เจ้าหน้าที่นี่ดูแลเราอย่างไรบ้างช่วยเหลือพวกเราอย่างไรบ้าง อีกครึ่งหนึ่งนะ ได้ต้นไม้ไปแล้วเนี่ย ก็ให้ไปรดน้ำเอง นะในห้อง แล้วก็มีการบรรยายว่าเนี่ย คุณประโยชน์ของการ ช่วยตัวเองรับผิดชอบตัวเองเนี่ย หรือทำอะไรด้วยตัวเองนี่มันมันดียังไงบ้าง ผ่านไป ปีครึ่งนะ เพราะเพราะว่าคนชรากลุ่มที่สองเนี่ยที่ดูแลต้นไม้เองเนี่ย มีความกระฉับกระเฉงมากขึ้น มีความตื่นตัวมากขึ้นแล้วก็ อยู่ได้ยืนยาวมากขึ้นด้วย ซึ่งแน่นอนก็หมายความว่าสุขภาพจิตสุขภาพกายก็ ก็ดีกว่ากลุ่มแรกนะ ไอ้กลุ่มแรกนี่ก็ดีอยู่แล้วนะเพราะว่ามีต้นไม้ ถ้าไม่มีต้นไม้อยู่ในห้องนี้ยิ่งเฉาก็ไปใหญ่เลย มีต้นไม้ได้เห็นสีเขียว นะ มันก็เกิดความรู้สึกสดชื่น นะ แต่ว่าถ้าได้ดูแลต้นไม้เองด้วยเนี่ยโอ้มันยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เพราะมันเกิดความผูกพัน ระหว่างคนกับต้นไม้แม้เป็นต้นไม้ต้นเดียว หลายคนนี่ตื่นขึ้นมา นึกถึงต้นไม้แล้ว รู้สึกมีเป้าหมายในชีวิตนะคือการดูแลต้นไม้ คนเราเนี่ยถ้า ตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าอยู่ไปทำไมหรือว่าไม่รู้ว่า จะทำอะไรคือไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ย โอ้มันแย่นะ แม้จะมีอาหารกินแม้จะมีที่พักที่สุขสบาย แต่จิตใจมันเคว้ง แต่คนเราเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเนี่ย รู้ว่าวันนี้จะทำอะไรหรือนึกถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ห่วงใยเช่นต้นไม้ บางคนก็นึกถึงสัตว์นะวันนี้จะพา หมาไปเดินเล่น หรือว่าจะให้อาหารนกเนี่ย แค่เป้าหมายเล็กๆแบบนี้นี่มันก็ทำให้ เกิดชีวิตชีวาขึ้นมาได้ และการดูแลต้นไม้เนี่ยนะมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกันนะคล้ายๆกัน บางคนก็รู้สึกว่าต้นไม้นี่เหมือนลูกเลยต้องดูแล นะต้องเช็ด นะไม่ให้ฝุ่นมาจับฝุ่นมาเกาะ ให้เขาดูสวย พอต้นไม้เนี่ยมัน สดชื่นหรือว่าสดใสขึ้นมา จิตใจคนก็พลอยสดใสไปด้วย มีหลายคนนะติดคุกเนี่ยด้วยข้อหาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย ทีแรกก็ห่อเหี่ยวนะคิดถึงลูกคิดถึงพ่อแม่ บางทีก็เกิดความคับแค้นใจ แล้วไม่รู้ว่าจะติดคุกนานเท่าไหร่โห มันทรมานจิตใจมาก แต่หลายคนเนี่ยก็ พบว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ใช่แค่ต้นเดียวหลายต้นเนี่ยมันช่วย บรรเทาความทุกข์บรรเทาความห่อเหี่ยว บรรเทาความเครียดไปได้เยอะเลย มีต้นไม้เป็นเพื่อนคุยกับต้นไม้ดูแลต้นไม้ เพราะต้นไม้เนี่ยสีเขียวเนี่ยนะรวมทั้งดอกของมันเนี่ย มันให้ความรู้สึกสดชื่นนะแก่จิตใจ เห็นดอกไม้บานนะจิตใจก็พลอยเบิกบานไปด้วยเหมือนกับว่าต้นไม้ในใจนี่มัน มันพลอยเบิกบานนะเมื่อเราเห็นดอกไม้ที่เราดูแลนี่มัน เติบโตขึ้นมา เบิกบาน นะ มีใบเขียว ดอกสดใสนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ไอ้เรื่องการ ปลูกต้นไม้เนี่ยรวมทั้งการ รักษาอนุรักษ์แล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวนี่สำคัญมาก เดี๋ยวนี้คนไปมองว่าเนี่ยพื้นที่รกร้างเนี่ย มันไม่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจต้องสร้างศูนย์การค้าถึงจะมีคุณค่าทางเศรษฐกิจ พอมีคนบอกว่าเนี่ย มาทำสวนสาธารณะดีกว่าเนี่ยคนก็จะมองว่าเนี่ยมันไม่มี คุณค่าทางเศรษฐกิจเท่าไหร่แต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองว่า มันมีผลต่อการบำรุงสุขภาพ และการเติมชีวิตชีวาให้กับผู้คนเนี่ย ถ้าคิดเป็นตัวเงินนี่ มันมากกว่า รายได้จากศูนย์การค้าเสียอีกนะ เพราะฉะนั้นหลายแห่งหลายที่ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยพื้นที่ว่างๆนี่เขาไม่มาทำเป็นศูนย์การค้า หรือว่าสร้างตึกแถวเนี่ยแต่เขาจะปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพราะว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย ถ้าคิดเป็นตัวเงินแล้วเนี่ยโอ้มันมีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูงมากหลายเท่านะ แล้วกทมของเรานี่ถ้ามันมีพื้นที่สีเขียวเยอะๆ แทนที่จะมีศูนย์การค้ามากๆนี่ คนจะมีความสุขแล้วก็มี สุขภาพจิตดีขึ้นนะแล้วก็อายุยืนด้วย เราเตรียมรับพร อิทิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเงินพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพะธัมมานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพะสังฆานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด